น่าทานไหมคะหาย่อแบบดัดลิที่กอดดูมาอาลัาสมกเลียวสวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไรตุรกีอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะคนก็จะพาทุกคนเข้าครัวนะคะ มาทำอาหารตุรกีเพื่อที่จะไปกินอาหารมือ้อมื้อเย็นนะคะกับคุณปู่แม่ยา่าในวันสงเายปีเก่านะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าเฟิร์นจะทำเมนูอะไรบ้างแต่ว่าจะทำไม่เยอะนะคะเดี๋ยวไปเดินกันเลยค่ะค่ะทุกคนเฟิร์นมีเนื้อแกะนะคะบาบาซื้อมาแล้วเ,เขาก็หั่นมาให้แบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการหมักเนื้อนะคะเราจะมาเริ่มจากการตำกระเทียม เกลือนะคะคุกจะใส่ลงไปในนี้นะคะแล้วทุกก็จะใส่ผิกไทยะคะ่ะใบออริกาโนนะคะหอมมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็มีเอ,อ่อ ขาดไม่ได้เลยผงยี่หร่านะคะพริกเข้มข้นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล,แล้วก็เมะเทียเทศเข้มข้นหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะแล้วเราก็จะใส่นมสดเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะควนจะไม่ใส่น,น้ำมันมะกอกน,นะคะเพราะว่าในตัวเนื้อเนี่นยมันมีน้ำมันเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องใส่เนยน,นะคะคนให้เข้ากันดีเลยค่ะน,นีค่ะก็หมักเอาไว้สักครู่นะคะเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะตอนนี้นะคะคพก็จะมาปอกผักนะคะที่เราจะใส่ไปในเนื้อนะคะ นี่ค่ะผักที่เราจะใส่ในนี้นะคะค่ะเราก็ใส่ผักนะคะลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ผสมหน่อยแล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะเนื้อที่เราหมักไว้นะคะ แล้วก็ค้นๆเกลี่ยๆให้มันเข้ากันนะคะพยายามอย่าให้เนื้อแบบจับกันเป็นก้อนๆเสร็จแล้วเราก็จะใส่เนยนะคะเดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอ,อบกันเลยค่ะค่าเดี๋ยวเฟินคุมด้วย ะคะ่ะอันนี้ก็เป็นน้ำซุปจากกระดูกแกะนะคะเนี่ยนะคะเฟินให้บ้อมซื้อกระดูกมาแล้วเฟินก็ต้มกับกระเทียมแล้วก็หอมใหญ่นะคะต้มในหม้อแรงดันหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วเฟินก็จะเอาน้ำซุปนี้นะคะมาหุงข้าวค่ะ ้อสีเหลืองสวยแล้วก็ใส่ข้าวนะคะที่เราสเสด็จน้ำเอาไว้ข้าวคนใช้เบาโดนะคะข้าวเบาโดตุรกีเม็ดใหญ่สุดใครมีข้าวอิตาเลียนก็ใช้ข้าวอิตาเลียนได้ใครมีข้าวญี่ปุ่นก็ใช้ได้ใช้ไฟอ่อนนะคะ ็จแล้วเฟินก็จะใส่น้ำซุปลงไปเลยค่ะน้ำซุปเค็มแล้วนะคะเฟินก็จะไม่ไม่ใส่เกลือเพิ่มนะคะประมาณนี้นะคะแล้วเฟินก็จะปิดฝา ปิดฝานะคะแล้วก็รอให้เดือดนะคะพอเดือดแล้วก็ย้ายเตาไปไฟที่เล็กที่สุดนะคะแล้วก็เปิดไฟอ่อนที่สุดเลยค่ะแล้วก็หุงไปเรื่อยๆนะคะค่ะทุกคนนี้ก็คือข้าวนะคะพอหุงเสร็จแล้วก็จะให้มันรั่วนิดนึงแล้วเนี่คะ่ะมันจะได้เป็นเม็ดๆ คนจะใส่เนยไปนิดนึงนะคะเอาแค่แบบให้มันได้กลิ่นเนยนะคะอันนี้ก็เช่นเดิมนะคะถ้าไม่อยากให้ตรงขอบนะคะมันแฉะก็เอากระดาษมาวางไว้ข้างบนแล้วก็ปิดค่ะแค่นี้มันก็จะไม่แฉะแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ปิดเครื่องแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาดูนะคะร้อนมากร้อนมากเลยทุกคนดูเอาไงดีกลัวมากเลยมันไม่มีหูหิ้วอ,อ่ะน่าทานไหมคะเดี๋ยวเฟิร์นจะขนนะคะขนทุกอย่างเลย หม้อซุปหม้อข้าวแล้วก็เนื้อ <l ots> นะคะไปบ้านย่าหมดเลยนะคะแล้วก็มีเค้กด้วยเพื่อนทำคัพเค้กเอาไว้ให้ปูกกับย่ากินด้วยกันทุกคนนะคะเดี๋ยวไปดูกันที่บ้านย่ากันเลยคะ่ะไปเลยคะ่ะ Sevdiğin şu an baba. çorbası mı? Ha? Yok, kemik. Kuzu kemik. Sen, ha. Ha, çor sen yaptı, çorba mı? Ha. Kemik suyundan. Sen ha, sevdin Bakalım, <laughs> bakalım bir ya. Yani. Kemik suyu, en güzel, aynen. Tabii tabii. Bu kemik suyundan ben pilav yaptım, çorba yaptım. Ha. Ha. O ne? Ha kuzu. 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 Kuzucuyuz <gülüyor> bugün. Evet. Kurfasıyla. Kurfasıyla da geldi. Bunu ne Aşağı. Hemen Ha? <laughs> Az <Abberimiz gülüyor> tepsiyi, tepsiyi, tepsiyi kaldırsak? tepsiyi kaldırsak iyi olacak kaldırıp. Ya. <laughs> Yaşıyor mu? Ya. Yaşıyor mu? Başa ya. Bu Nerede sondan mı? bir önceki. Bir tane daha, daha kaldı. Yol var, karpuz var. Yol var, işte bir tane gördüm ben. Yumuşalım Ama epey olmuş yalan. Oooo. İyi, iyi, iyi. Ama iyi değil mi? Bir şey ya. Çok güzel. Evet ya. Bak şurası kenarlar iyi. Kenarlar iyi, kenarlar bakın Bak Bu Ha güzeldi. Bak <laughs> Tarihi keseri olmuş. Hmm. Aha, evet. Ya bu karbonu çok sizi ya. Tatlı. Kışın korkunç bir ya. Birazcık alalım. Yemek bakayım bir çay. Yemek tatlıma Al Bak ona, bana merhaba dedi. Merhaba. Ama ne? Tadı güzel ya şu kenarları güzel. güzel. Tadı güzel güzel. Hı -hı. Bak bunlar bile güzel. Hayır, Ramazan nereye gitti? Gel. Hadi oğlum. Kışan be. Bunun içi şu şey olmuş ya. Güzel güzel. Tadı güzel. güzel. İçi değil ya içini geç. Tadı güzel güzel. Kenarlarına bakalım. Kenarlarına bakalım. Hmm. İçine geç. <laughs> tamam, Bu ocak ayında kim kapatmak? Ey Eyvallah. Ne var? Bizde hmm. var. Tamam. tamam <laughs> ne tam, tam? senin damak <laughs> <laughs> Güzel oldu. Anne, anne pamuk kaşık. Anne pamuk kaşık. Pamuk kaşık. Başka şöyle yap. Hadi onu da. Ardından çok fazla beklesek seni olur? Hemen bunu hep amtan geldiğinde yiyelim diye yiyinmez. Aynen, o <laughs> karpuzlar <da> benim ekmeğim. Aslıyor şey bu kavramadan mı? Amtan da gelmedi, <laughs> karpuz kaldı. Bitti mi artık karpuz? Var var. Ha. Onu ram. onlar da bir an önce lazım.

Evet. Vay güzel. vay. Yesin ya, onu yesin. Tek bir şey yesin de var. Hemen Baba kek. Vay. Eyvallah, ah. tamam. Biraz çikolata. Biraz, Biraz evet. çikolata derken? Anne şey. Yedin mi? Bu özel sana. Sağ Eline sağlık. Bu, bu burada. <laughs> tamam, tamam, bırak, ver. Şey. Hımm, güzel olmuş. Bak ablaya. Ablaya görürsün. Hımm. Hımm. Abla oyna. <laughs> Çok <Nice>. güzel. <laughs> Güzel değil mi? Yani, ne geldi? Ne yapıyor? Çok güzel. Tat uyumu var. Vay. <laughs> Nasıl bu sen? Sevdin mi? Sen fazla tatlı yemezsin ama. He? <laughs> <laughs> tatlı sevmezsin sen ama. Çok fazla. Ben tatlı yiyip sevmiyorum. Ben de yiyorum. <laughs> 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 Ayşe ben tatlıyı gördüm mü ağlayasım geliyor. <laughs> alır veriyorum <laughs> <laughs> güzel mi lan? Hadi sen de. Eline sağlık Ayşe'nin. Ayşe ne <laughs> bu? Bu butter cake, white chocolate ganache with pitachio. <laughs> Ayşe güzel olmuş. Ayşe eline sağlık. Afiyet olsun. Yemden daha. Aa yok yok. Yukarı daha da Doydu duyan. Çok yedik. Hayır. <laughs>

Ayşe her şey için teşekkürler kızım kızım <laughs> ah. için çok mutluyuz bu senden de çok memnunuz Allah yeni yılınız kutlu olsun ee, Tayland'daki dostlarımıza ve sevdiklerimize yeni yeni kutlamasını dilerim Tayland'daki dümürlerime ve sevdiklerime en içten yılını kutlarım. Güzel. Anne. Tip, anne. Anne. Evet. <laughs> <laughs> anne. Tamam. Yeni yılınız kutlu olsun de anne. yeni yılınız kutlu olsun de. Gülerek ama. Ha. Ya söyle ya ya. Söyle söyle ya. Sallay. <laughs> <laughs> oh oh dedi. Sabahı kaptayla tepiniyor. Bu ne? Yo. Ya sen. First, I want to say all my family in Thailand, Happy New Year! And all my friends, all our subscribers, thank you. Hope you have a very healthy and very lovely new year without this pandemic. See you. <coughs> อโลกนะคะแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขกับครอบครัวมากๆนะคะพวกเราทุกคนขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะบ,า,บายบาย,บายขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับโอคันรักทุกคนครับบายบายใช่ครัอยากทุกคนครับบายบายด้วย 拜吧？Bye bye.